สวัสดีค่ะ MayNaris นะคะจาก Alley One นะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม Q and A นะที่ ทุกท่านได้ส่งเข้ามานะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ถ้าถ้าเป็นที่ฟังอยู่ตอนนี้ชอบเพลง Plastic City ค่ะ ไปฟังกันได้ เรื่องราวมันแรงได้แรงบันดาลใจมาจากคนคนหนึ่งนะคะ ที่เรา รู้สึก ดีกับเขานะคะ แต่ว่าเรารู้แหละว่ามันมันมันไม่มีสิทธิ์มันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยแบบว่าอยากจะออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นน่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพลงนี้คือ <laughs> The Having The Having ใครเป็นคนร้องอันนี้ไม่ทราบนะต้องลองเปิด Google ดูนะคะ อาจจะทราบก็ได้นะ เพลงใหม่เหรอคะ ตอนนี้ยังไม่มี เพราะว่ากำลังซุ่มๆทำอยู่หลายเพลง แต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้เลือกมาว่าจะเลือกเพลงไหนมาเป็นเอ่อ เป็นไตเติ้ลของของของซิงเกิลที่สองค่ะ ต้องรอติดตามกันนะคะ เพราะว่าทำไว้เยอะค่ะ ไม่มีค่ะ สามสิบสองหรือเปล่า ลองนับดูไหม นั่นสิค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะ ตอนนี้ไม่ได้เล่นที่พีซแล้วค่ะ พอดีว่าย้าย ที่ทำงานนะคะ มาอยู่ที่อื่นก็เลยไม่สะดวกที่จะไปเล่นนะคะ แต่ว่าสามารถติดตามได้นะคะ ใน Facebook นะคะ จำได้จำได้จำได้ค่ะ
เขาคือใครอ่ะ
เออน้องเขาเป็นน้องที่เอ่อวันนั้นมาเล่นที่แฟชั่นไอส์แลนด์ค่ะ แล้วพอดีว่าเห็นน้องสะพายกีตาร์มา ก็เลยแบบว่าชวนขึ้นมาเล่นด้วยกันมาร้องด้วยกันอะไรอย่างนี้ แล้วพอดีว่าเอ่อมีขนมปังอยู่เลยน้องเข้าไป ก็ต้องรอดแหละค่ะ <laughs> ให้หนูผ่านนะคะ <laughs> นารูโตะค่ะ เพราะว่าในนารูโตะเนี่ยเขานำเสนอเรื่องแบบความพยายาม มากๆ จากแบบคนที่แบบห่วยมากๆเลย แต่ว่าก็พยายามจนขึ้นมาสู่จุดที่ตัวเองต้องการได้ ที่เพิ่งดูจบไปเป็น It's Okay Not to be Okay ใช่ไหมโกมุนยอง ดีดีค่ะ แนะนำแนะนำ รู้สึกจะเป็น กันดั้มมั้งคะ อุ๊ยแม่จะดูวะ <laughs> หกหลักได้ไหม
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เร็วๆนี้เหรอคะน่าจะมีโปรเจกต์ cover เพลงลงมาบ้างค่ะติดตามชมกันได้ค่ะ ก็คำถามก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถส่งเข้ามาได้นะขอบคุณสำหรับคำถามทุกคำถามที่ถามเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมเพลงหยุดฉันทีจาก MayNaris จากค่าย Alley One ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ